สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอยงกางข้อมูลวิจัยกระตุ้นเข็ม 3 ด้วยแอสตร้าหลังรับซิโนแวค 2 เข็มภูมิขึ้นสูงมาก วันที่ 23 กันยายนศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณได้โพสต์เฟซบุ๊กข้อความระบุว่าถึงประเด็นโควิดวัคซีนการกระตุ้นเข็มที่ 3 โดยมีการระบุข้อความว่าการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ของไวรัสโควิดทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดลงการกระตุ้นภูมิต้านทานให้สูงขึ้นจึงมีความจำเป็นการฉีดวัคซีนมีการให้เบื้องต้นและกระตุ้นเช่นไวรัสตับอักเสบบีจะให้เบื้องต้น 2 เข็มห่างกัน 1 เดือนและกระตุ้นเข็มที่ 3 อีก 6 เดือนต่อมาทำนองเดียวกันวัคซีนโควิดถ้ามีการกระตุ้นเข็มที่ 3 ภูมิต้านทานจะสูงขึ้นมากการให้วัคซีนเบื้องต้น 2 เข็มเช่นเชื้อตายเปรียบเสมือนให้ร่างกายรู้จักเหมือนการติดเชื้อเมื่อกระตุ้นด้วยวัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์หรือ mRNA กระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงมากงานวิจัยที่ศูนย์เชี่ยวชาญไวรัสจุฬาแสดงให้เห็นการกระตุ้นเข็มที่ 3 ด้วยแอสตราเซเนกาหลังจากได้รับซิโนแวคมาแล้ว 2 เข็มภูมิต้านทานสูงมากและขัดขวางสายพันธุ์เดลต้าในการทดลองและมีระดับภูมิต้านทาน IgA ในเลือดสูงกว่าการให้เบื้องต้นอย่างมากกว่าการตรวจในห้องปฏิบัติการภูมิที่สูงขึ้นสามารถขัดขวางสายพันธุ์ไวรัสเดลต้าได้หลายประเทศที่มีการให้วัคซีนเข็มที่ 3 กันแล้วประเทศไทยให้เข็ม 3 ด้วยวัคซีนคุณสมบัติและการศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ